ต้อนรับศิลปินจากค่ายแอมอีกคนนะครับหนุ่มจากค่ายแอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนุ่ม เอาละฮะอันนี้คือนี่ชื่อลิต้านี่ชื่อหนุ่มนะโอเคต้องคุยกันดีๆเลยหนุ่ม
ครับนะ
ถามเลยแล้วกันความสามารถในการทายราคาของของคุณมากน้อยแค่ไหนอะ
เรื่องราคานี้ผมไม่อยากจะโม้ครับผม
แปลว่าเก่งมากเก่งกาจทายถูกไปหมดเลย
ก็ไม่โม้เลยฮะก็เป็นอะไรที่วิบัติมากครับผม เรื่องการทายราคานี่
เป็นอะไรที่วิบัติมากลิต้าฟังแล้วสบายใจยังไงก็ไม่รู้อะฮะโอ้โหทาง
ครับผม
I am ช่วยส่งคนที่แม่นยำราคามาหน่อยได้ไหมฮะเอาอย่างนี้ละกันผมอธิบายกติกาให้คุณสองคนได้เข้าใจนะแล้วช่วยกันร่วมมือกันนะนี่คือ
ครับ
master key กุญแจมหาสมบัติ ริต้าหนุ่มฟังดีๆนะฮะเรามีกุญแจอยู่5ดอกดอกหนึ่งขายได้เฉพาะเครื่องปั่นแบบพกพาดอกหนึ่งขายได้เฉพาะชุดดัมเบลดอกหนึ่งขายได้เฉพาะลู่วิ่งไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดคุณสองคนโชคดีมีอยู่ดอกหนึ่งขายได้ทุกอย่างเลยมันคือ master key แต่ระวังให้ดีนะฮะมีอยู่ดอกหนึ่งขายอะไรไม่ได้เลยนะฮะใช้ตีหมาได้อย่างเดียวเลยเป็นกุญแจอัปมงคลต้องใช้คำนี้คุณสองคนมีสิทธิ์เลือกกุญแจ2จาก5ดอกถ้าทายราคาของเหล่านี้ให้ถูกต้องมาดูชิ้นแรก
ชิ้นแรกเหยือกน้ำขนาด 1.7 ลิตร ผลิตจากพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้งานสะดวก ด้วยฝาปิดล็อกกันน้ำไหล คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่
เอาละหนุ่มกะลิต้าช่วยกัน เนี่ยเหยือกเนี่ย465หรือ658หนุ่มคุณว่ายังไง465หรือ658ในความคิดคุณอ่ะ
ผมว่า น่าจะประมาณ465ครับ
หนุ่มบอกว่า465เท่านั้นแหละลิต้าว่ายังไงอ่ะ
ครับ
600ค่ะ
เอาละคุณตัดสินใจตอบเลยป่ะฮะตอบเลยป่ะ
ค่ะ ค่ะ
600เท่าไหร่658นะโอเคหนุ่มอย่างน้อยถ้าผิดก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะ
โอเคครับผมสบายใจครับผม
ริต้าบอกว่า658ใช่ไหมราคานี้ใช่ไหม ใช่ไหมเปิดมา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 โอเค
ดีแล้วพี่
แหมเดชบุญนะที่ริต้าเธอตัดสินใจด้วยตัวเธอเองนะฮะแต่ก่อนอื่นมาเลยฮะเลือกกุญแจ1
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วครับ
2 3 4 หรือ 5ว่ามา
ผมว่า3
คุณนี่ว่า3เนี่ยเป็น master key แน่นอนลิต้าตัดสินใจยังไงหนุ่มบอกว่า3
ครับ
ขอ4ค่ะ
ขอ4 หนุ่มบอกว่า3ลิต้าบอกโอเคอีฉันขอ4แล้วกัน อ่ะจะยังไงก็ตามแต่ขอให้มันเป็น master key ยังอันนี้ ให้น้องมันถือกุญแจได้ไหม
ได้ค่ะ
อุ้ยแต่กุญแจแล้วจะอับประมงคลเหรอไม่ได้เหรอไม่เอาเหรอฝากไว้ได้นะฝากไว้ได้
ให้แตะก่อน
แตะก่อนโอเค
เอาแต่ก่อนละแต่ก่อนละ
งมงายกันทั้งคู่ เลือกมาแล้วใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตอนนี้ลิต้ากับหนุ่มมีของอีกหนึ่งชิ้น ให้ถ่ายตอบถูกได้กุญแจ2ดอกเลยมาดูชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อมา น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ขนาด 122 มิลลิลิตรให้กลิ่นหอมที่หรูหราสไตล์ฝรั่งเศสคุณคิดว่าราคาเท่าไหร่
น้ำหอมขวดนี้820หรือ200บาทถ้วน
ผมว่า820ครับผมนะฮะ
820 แน่นอนลิต้าฮะ
800ค่ะ
820นะ
20ค่ะ
โอเค820ใช่ไหม ใช่ไหมเล่าใช่ไหมเล่าโอเค